กินหมึกกรุบกัน นี่หมึกกรุบหมึกกรุบหมึกกรุบ เราเป็นคนที่ไม่กินอาหารทะเลแต่อยากลองกินกินครั้งหนึ่งแล้วคายทิ้งเลยจ้ะ แต่อยากลองกินดูเพราะมันจะอร่อยไหม เพราะเคยกินแต่รสแบบ รสดั้งเดิมอ่ะ ไม่ก็เขากินได้แบบสายเดียวสายดีสายดู สายด่วนโอ้ my god กินกัน แกะตรงไหน บอกเลยนะทุกคน เขาจะหาที่แกะกันยากมากจะให้ เรากัด ให้เรากลับด้านแล้วมันจะมีที่ฉีก นะ นี่มันจะเป็นที่ฉีกอย่างนี้ฉีกเลย ฉีกไม่ได้ เอ๊ะได้ละ อ่า ไหน สีก็เข้มอยู่นะ นี่เป็นหมึกแบบนี้ เห็นไหม นี่ขอชิมหน่อย ไม่อร่อยอ่ะ ขอขอทิ้งก่อน ใครทิ้งเอาถุงขยะเนี่ย อ๋อเออ ไม่เลยอ่ะไม่ชอบกินหมึกไม่ชอบกินของทะเล ใครชอบถ่ายทะเลอันนี้เลย ทิ้งเลยนะ นี่ขอทิ้งเลย ทิ้งเลยละกัน ไม่อร่อย เดี๋ยวปิดเอาไปทิ้งก่อน แหละแม่เลยอ่ะ เป็นคนที่แบบไม่ชอบอาหารทะเล เอ๊ะ ไม่ก็ กินน้ำกัน มันไม่เผ็ดอะแต่มันไม่อร่อยอะ ทำไง มันก็เผ็ดแหละแต่ไม่ชอบ คือทุกคนใครเป็นแบบชอบกินหมึกกรุบนะอันเนี้ยต้องเอามาแน่นอน ในเซเว่นซองละ ยี่สิบห้าบาทได้หกซอง แค่นี้แหละบ๊ายบาย